สุดท้ายยัง พร้อมที่จะฟังโปรโมชั่นหรือยัง อ่าคันนี้นะครับราคาตั้งขายนะครับผมผมจะอยู่ที่อ่า สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเซลแกปศิวะอีกแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดู Honda CR-V นะครับผมตัวใหม่ล่าสุดเลย Gen หก นั่นก็คือ CRV หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับตัว อี แอล ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผมคันนี้นะฮะผมบอกเลยกลิ่นป้ายแดงยังอยู่นะครับอ่าแล้วก็อ่าเขาให้ตัว warranty มานะครับจุกๆเลยไปเดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันดีกว่าคันนี้นะครับแม็กเดิมโรงงานนะครับผมอ่าล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับดอกยังหนาๆอยู่นะครับผมอ่าไปเดี๋ยวไปชมภายในกันคันนี้นะครับมี keyless เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูต่อนะครับภายในนะครับคันนี้นะครับให้พวงมาลัยมาเป็น multifunction พร้อม paddle shift เรียบร้อยแล้วนะครับขนาดหน้าจอนะครับจะเป็น สิบจุดสอง นิ้วนะครับแล้วก็คันนี้นะครับยังให้อ่า wireless charge มาอีกนะครับผมอ่านี่บอกเลยแบตหมดนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับเดินออกทางเดินออกทางต่างจังหวัด ผมบอกเลยชิวๆอ่าคันนี้นะครับคอนโซลมาให้ให้เป็นอ่าลายไม้นะครับผม สวยเรียบหรูครับผมอ่าคันนี้เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมมีซันรูฟนะฮะคันนี้เปิดซันรูฟนี่บอกเลยจะดูแบบว่าโปร่งใสมากๆอ่าคันนี้นะครับให้ลำโพงมาเป็นของ Bose Premium อ่า Audio นะครับผมผมบอกเลยชุดเสียงของเขาเนี่ยดีจริงครับเบสเป็นเบสนะครับผมเสียงใส อ่าให้อรรถรสนี่ เวลาขับรถนี่คือแบบให้อรรถรสมาเต็มครับไปเดี๋ยวผมพาไปชมห้องโดยสารข้างหลังต่ออ่าเมื่อกี้นะครับผมลืมบอกไปนะครับคันนี้นะครับให้ Memory Set มาสองตำแหน่งนะครับผมอ่านี่นะครับตอนนี้นะฮะผมอยู่ห้องโดยสารเบาะแถวกลางนะครับผมแถวสองนะครับแอร์หน้าหลัง ปรับแยกอิสระนะครับผม ผมบอกเลยว่าช่วงขาเนี่ยเหลือเยอะมากคนตัวใหญ่ๆเนี่ยนั่งข้างหลังเนี่ยสบายครับผมเบาะเดิมโรงงานคันนี้ ไม่บอกเลยไม่ต่างอะไรกับมือหนึ่งเลยนะฮะคันนี้ โอเคไปเดี๋ยวผมไปนั่งแถวสามให้ดูว่ามันจะ ใช้งานได้จริงไหมอ่าตอนนี้ผมมานั่งอยู่ เบาะแถวสามนะครับผมแอร์หน้าหลังแล้วก็แถวกลางนะครับแถวหลังนะครับปรับแยกอิสระหมดเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับแถวสามเนี่ย อ่าคนถ้าตัวไม่ใหญ่มากเนี่ยผมว่ากำลังจะสบายนะครับผมถ้าคนตัวใหญ่ไปผมมองว่ามันต้องอาจจะต้องเถิบเบาะกลางนะครับไปนิดนึงนะครับเพื่อให้นั่งสบายเพิ่มนะครับมาครับเดี๋ยวผมพามาชมด้านหลังต่อนะครับคันนี้นะครับผมบอกก่อนเขาให้อ่า option kick sensor มาด้วยนะครับผม อ่า สำหรับเวลาลูกค้าไปตลาดหรือว่าไปห้างนะครับไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดจากรีโมทหรือว่าอ่ากดเปิดได้เลยนะครับสามารถเตะเปิดได้เลยนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมพามาชมห้องโดยสารข้างหลังต่อนะครับคันนี้นะครับเก็บสัมภาระได้เยอะๆนะครับผมอ่าสำหรับด้านหลังนะครับคนที่สัมภาระเยอะๆนะครับผมแนะนำว่าให้พับเบาะแถวที่สามนะครับผม อ่าจะขนของได้เยอะขึ้นเยอะเลย นี่ ก็คันนี้นะครับผมบอกอ่าผมบอกก่อนคันนี้ออปชั่นมีเพิ่มเติมนิดนึงคันนี้ให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมี LaneWatch เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็คันนี้นะครับรองรับน้ำมันอ่าสูงสุดนะครับเป็น อี แปดห้า นะครับผมอ่าแล้วก็ยังไม่เพียงพอนะครับคันนี้นะฮะลูกค้าหลายๆท่านชอบคิดว่ามันอืดหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่นะครับเครื่อง พันห้าร้อย ก็จริงนะครับแต่ว่าให้เทอร์โบมาเป็นเครื่อง วี เทค นะครับผมให้แรงม้ามาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าเลยครับบอกเลยไม่อืดแน่นอนเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยเร็วเหยียบติดเท้าแน่นอนครับผมอ่ามาสุดท้ายแล้ว สุดท้ายยัง พร้อมที่จะฟังโปรโมชั่นหรือยังอ่าคันนี้นะครับราคาตั้งขายนะครับผมผมจะอยู่ที่อ่าหนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันนะครับผมอ่าสนใจวันนี้นะผมบอกเลยเอาส่วนลดไปเลยก่อนห้าหมื่นอ่าถ้าอยากได้เพิ่มเติมก็ทักมาเพียงแค่คุณทักมาเท่านั้นแหละผมมีให้อยู่แล้วส่วนลดอ่ะหรือว่าอยากได้แถมประกันแถมโอนอีกอ่าเสนอมาเลยเต็มที่นะครับซื้อกับเซลล์แก๊ปเนี่ยบอกเลยได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงอ่าวันนี้ผมขอกราบลาไปก่อนสวัสดีครับ